ครับรายการนี้นะครับเรียนเชิญท่านรองชนิตาขาวประภานะครับมอบถ้วยรางวัลให้กับนักกีฬานะครับ ส่วนคุณครูประจำสีนะครับนี่นำนักกีฬามา คุณครูแม่แมวนะครับคุณครูแม่แอล
ให้เพื่อนยืน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง
บอลชายปสี่นะครับสีชมพูสีฟ้าและสีม่วงนะครับ
ไปหมดเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ ไปหมดเลย เดี๋ยวถ่ายให้ หนึ่งสอง แป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง
ค่ะขอเรียนเชิญคณะคุณครูประจำสีนะคะได้ร่วมกันถ่ายภาพกับ
ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวส่งให้ครูหง
ลูกนักเรียนคนเก่งของเรานะคะสุดยอด
การมอบเดี๋ยวมอบทั้งหมดก่อนนะครับมอบทั้งหมดแล้วค่อยถ่ายทีเดียวนะครับ มอบให้ครบทั้งสามสีค่อยถ่ายทีเดียวนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญคณะคุณครูประจำสีนะคะ ได้ร่วมกันถ่ายภาพกับลูกๆนักเรียนคนเก่งนักกีฬาคนเก่งของเรานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผลรางวัลฟุตบอลหญิงป สี่ นะคะ
หนึ่งสอง
รางวัลฟุตบอลหญิงป สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ได้แก่สี